สวัสดีค่ะ วันนี้ครูหมูจะเล่าเรื่อง เกือบถูกข่มขืน เคราะห์ดีที่ผีช่วยนะคะ เมื่อครั้งที่เป็นครูอยู่ที่โซ่พิสัยพิทยาคมปีนั้นปี 2519 ครูหมูกลับมาจากการไปอบรมลูกเสือ ที่อุดรธานี ก็นั่งรถ จากค่ายลูกเสืออุดร ก็ปิดค่ายตอนช่วง สายๆแล้วก็ต่อรถจาก หนองคาย นะคะ มา ลงที่พลพิสัย ไม่ได้ไปลงที่ปากคาดเพื่อที่จะต่อจากปากคาดไปโซ่ ก็เห็นว่า ไปทางแยกของพลพิสัยก็จะ ถึงโซ่เหมือนกัน ซึ่งจะต้องผ่านบ้านเฝ้าไร่ ปรากฏว่า รถเป็นรถไม่ใช่รถบัสนะคะ เป็นรถ แบบ อะไรล่ะ เป็นคล้ายๆบรรทุกรถบรรทุก มีเป็นให้คนนั่งอยู่สองข้าง นะคะ มันรถประจำทางสมัยก่อน นะครับ รถบ้านนอก ปรากฏว่ามันก็ชัก จะเริ่มพบค่ำ แยกเข้าไปได้หน่อยเดียว ผ่านหมู่บ้านไป 2-3 หมู่บ้าน ปรากฏว่าเครื่องยนต์ก็เสีย รถเครื่องก็ดับ ไปต่อไม่ได้ คนก็ พากันลงรถ ก็ไม่ทราบว่าคนเข้าไป ติดต่อรถเหมารถทางไหน ปรากฏว่าคุณหมูก็เดินไปได้หน่อยนึงก็เห็นบ้าน ของ กำนัน นะคะ ไฟก็เริ่มเปิดละ คุณหมูก็เลยเดินเข้าไปสวัสดีกำนัน ขณะนั้นกำนันก็กำลังกงกันอยู่ กับครูคนหนึ่งครูหนุ่มหน้าตาดี ก็แจ้งความประสงค์ว่า พอจะหารถให้เข้าไปที่ ถึงโซ่ได้ไหม พอดีท่านกำนันก็ ใจดีมากก็เลยว่าอ๋อไม่เป็นไรครับมันก็ไม่กี่กิโล เดี๋ยวให้ครูเขาเอามอเตอร์ไซค์ไปส่งครูก็แล้วกัน นะคะ วันนั้นครูหมูนุ่งกระโปรงเป็นกระโปรงยีนเสื้อผ้าเนี่ยมันใช้ในการอบรมแทบ คือไม่เหลือนะคะก็เหลือชุดกระโปรง ที่เอาไว้ไปสำหรับเล่นละครตอนกลางคืนก็เหลือกระโปรงก็เป็นกระโปรงยีน ยืดเป็น กระโปรงปลายบานหน่อยนึงคลุมเข่า สวมรองเท้าผ้าใบ นะคะเสื้อก็ใส่เสื้อคอกลม นะคะเป็นเสื้อสีขี้ม้าเสื้อยืดแขนยาวเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าหนาว นะคะ ปรากฏว่าก็นั่งซ้อนท้ายครูนะคะครูนี่ก็ดื่มไปดื่มหมายถึงว่าดื่มเหล้ากับกำนันแหละ นะคะก็ซ้อนท้ายนั่งก็ไม่ได้นั่งคร่อมนะคะนั่งซ้อนท้ายก็มือเกาะตรงเบาะ ก็ขับรถไปได้ ช่วงนั้นก็มืดละ ได้สักระยะหนึ่ง ปรากฏว่าครูเขาขี่เลี้ยวซ้าย ซึ่งทางที่จะไปบ้านเฝ้าไร่เนี่ยมันขี่ตรงเพราะครูหมูผ่านตรงนั้นประจำเพราะเป็นครูมา เกือบ2 ปีแล้วที่โซ่ นะคะบรรจุปี 2518 ก็ปีกว่าๆนั่นแหละ นะคะก็จำทางได้อยู่ก็บอกครูเขาว่า เส้นถนนที่จะไปบ้านเฝ้าไร่ ไปถึงสามแยกมัน เป็นเส้นตรงมันไม่ใช่เส้นเลี้ยว ครูเขาเลี้ยวซ้ายไปได้สักประมาณ50 กว่าเมตรครูหมูก็บอกมันไม่ใช่เส้นทางนี้ เขาบอกว่าเขาปวดเยี่ยว แล้วเขาก็จอดลงเยี่ยว นะคะ ครูหมูก็รู้สึกสังหรณ์ใจว่าเอ๊ะมันชักไม่ชอบมาพากลแล้ว แล้วเขาก็ เหมือนกับเขาทำธุระของเขาเสร็จแล้วเขาก็เดินคือรถนี่จอดไว้นะคะเขาก็เดินมาหาครูหมู มือเขาก็คว้ามา คว้ามือจะจับแขน ครูหมูก็สะบัดสะบัดแล้วก็ วิ่งสิคะ วิ่ง วิ่งเพื่อหนีเขาก็วิ่งตามนะคะวิ่งตามรองเท้านี่หลุด ขนาดใส่ผ้าใบนะคะมันคงจะหลวมหน่อยนั่นแหละเพราะว่าไม่ได้ใส่รองเท้ารองเท้าก็หลุดออกไปวิ่งวิ่งตีนเปล่า วิ่งตีนเปล่าไปถึงตรงแยกแล้วก็วิ่งไปทางที่จะไปเฝ้าไร่ ซึ่งมันเหลือมาอีก ประมาณ 2-3 กิโลนี่แหละค่ะก็จะถึงเฝ้าไร่ ปรากฏว่า ข้างหน้า มีคนเยอะเยอะเหมือนกับงานบุญ แห่ คือเต็มแห่มาดู เต็มไปหมดตรงถนนที่มันมืดๆเขาถือทั้งตะเกียงมีทั้งไฟฉายมีตะเกียงเจ้าพายุด้วยก็ดูออกสว่างขึ้นหน่อยนึง ก็บอกชาวบ้านที่เขาถือทั้งมีทั้งพง มีทั้งจอบมีทั้งพระ ครูหมูก็สงสัยว่าเขามาทำอะไรกันก็เลยบอกผู้ชายกับผู้หญิงที่อยู่ใกล้ๆที่วิ่งวิ่งวิ่งมาถึง เขาก็ว่า ไม่รู้ว่าเขาทำไมถึงรู้ว่าครูหมูเป็นครูเป็นอะไรครับ อาจจะเป็นผู้ปกครองนักเรียนที่ ได้เรียนด้วยกับ โรงเรียนโซ่พิสัย นะคะเขาก็เลยถามว่าครูเป็นอะไรหน้าตาแตกตื่น วิ่งวิ่งนะคะรองเท้าก็ไม่ได้ใส่แล้วสะพายเป้ทหาร นะคะก็เลยบอกว่าคนเขาจะข่มขืนนะคะ เขาวิ่งตามอยู่ข้างหลัง นะคะ ผู้ชายคนนั้น <laughs> ไม่ได้ใช้มอเตอร์ไซค์นะวิ่งวิ่งตามกูหมู นะคะปรากฏว่าชาวบ้านเขาก็ถือพวก มีดเอ่ยจอบเอ่ยพระเอ่ยเนาะเขาก็วิ่งไปดาหน้า จะทำร้าย แต่ยังไม่ได้ทำร้ายไอ้หนุ่มคนนั้นแหละไอ้ครูคนนั้น ไอ้นั่นก็วิ่งหนีกลับไปทาง เดิมเพื่อที่จะไปเอามอเตอร์ไซค์ ขณะที่ครูหมูค่อยค่อยหายใจได้โล่งนะคะก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันทำไมเหตุการณ์มันแปลกๆผิดสังเกตคนก็ ทำไมมาดูมุงดูอะไรกันเต็มไปหมด นับว่าเป็นความโชคดีของครูหมูที่มาเจอคนเยอะๆไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าชะตาชีวิตจะเป็นยังไง นะคะ ปรากฏว่า ก็เดินตามชาวบ้านไปใกล้ๆมีต้นไม้ต้นหนึ่งอยู่ติดถนน คนเขาก็กำลังช่วย ผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาผูกคอตาย ครูหมูก็เหลือบตาไปตรงต้นไม้นะคะเขากำลังไปช่วยศพคือตายแล้ว นะคะมองไปเหลือบไปไฟมีทั้งไฟ ตะเกียงเจ้าพายุ มีทั้งไฟฉายคนก็ บางคนก็ถือแม้กระทั่งเทียนก็มามุงดูศพ ปรากฏว่า เป็นผู้หญิงผมยาวหน้าตาสะสวยนะนุ่งสิ้นสีทึมๆ เสื้อก็เป็นทึมๆเหมือนกับอาจจะกลับมาท้องไร่ท้องนาอะไรประมาณนี้แหละไม่รู้ว่าคิดอะไรถึงได้ไปคิดสั้น คอเนี่ยพับอยู่ คอพับลิ้นออกมาจุกปากหน่อยนึง นะคะตาก็เป็นเหลือกค้าง ก็คงจะเป็นลักษณะของการขาดอาหาร ไม่ใช่อาหารขาดอากาศหายใจครูหมูยกมือขึ้นสาธุสาธุขอบคุณขอบคุณผี ที่ตาย ตายโหงนั่นแหละผูกคอตายแล้วก็รู้สึกขอบคุณ พวกชาวบ้านที่เข้ามาช่วยครูหมู แล้วคนหนึ่งเขาก็เลยบอกว่าครูเอาอย่างนี้นะคะมีรถเดี๋ยวครูจะไปส่งครูที่ สามเหลี่ยมที่บ้านโซ่สามเหลี่ยมนะคะซึ่งเป็นทางแยกที่จะไปทางพรเจริญ เขาก็ไปกันหลายคนเพราะเขา พากันมารับศพนั่นแหละมีรถหลายคัน ก็เลยได้นั่ง อาศัยนั่งรถปิกอัพของชาวบ้านเขาก็มาส่งแค่ที่ สามเหลี่ยมบ้านสามเหลี่ยมที่เป็นทางแยกของวัดโซ่ ก็ ชีวิตก็รู้สึกว่า ผูกพัน <laughs> ไม่ใช่ผูกพันเป็นอะไรก็จะ มีผีมีอะไรเข้ามาในเหตุการณ์ของชีวิตก็นับว่าครั้งนี้ก็ถือว่า ผีช่วย คนช่วย ให้รอดพ้นจากเหตุการณ์ที่เกือบถูก ข่มขืนไม่รู้คิดยังไงนะคว้ามาแบบนั้นก็คิดว่ามันเขาคงจะไม่คว้ามือเฉยๆนะคะก็ขอบคุณ บุญที่ ยังมีอยู่ ก็เล่าให้ฟัง ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ ที่บ้านนอก สวัสดีค่ะ